เลยนะ กินข้าวด้วย กินข้าวไหม วันนี้ให้ไดโนเสาร์ป้อนพี่วาได้ไหม นี่ไดโนเสาร์ป้อนนะดู ฮึบโอ้ยไดโนเสาร์ถือเอง อัญญาไอวากินข้าวเร็ว
ไปนั่งที่ดีกว่าปะ
อ่ะ อัญญาไดโนเสาร์ป้อนข้าวค่ะ มากินแล้ว อร่อยค่ะ ไหว มันมีทำหก พี่นุ้ยมันมีทำหก อ่ะพี่อะไอพี่วา งั้นเราไปนั่งกินดีกว่าเราไปนั่ง อ๋อเสากินมันมีป้อนเสาไปแล้วมีป้อนอาวาด้วย อ้ำโอ้พี่วาเก่งเหมือนกัน ไป มานั่งกินตรงนี้กันดีกว่ามาลูก
กินข้าวกันลูก
ป้อนข้าวเลย เอาของเล่นเหรอ เย้ มาพี่วา แต่มีหยิบของเล่นให้ อันนี้ไหม ไม่เอาโทรศัพท์ อ่ะพี่ว่าเอาไหมคะ เอา ทิ้งโอ้โหพี่วาเก่งมาก อายาหมักจ้ะ อ้าวโอ้โหอัญญาก็เก่งมากเลย เดี๋ยวกินอย่างนี้ปุ๊บนะเดี๋ยวครูรัฐมาเล่นด้วยเลยนะ
อู้
Square
square
เก่งค่ะ
เก่งโลก ไหน circle
Circle อันไหน Circle
ไหน circle อยู่ไหน
อันนี้อะไร Circle เก่งค่ะ
เก่งมาก
และอันไหน Triangle Triangle ไหนคะ
triangle
Triangle
โอ
เก่งค่ะ
้
อันอะไร Rectangle ไหนคะ Rectangle Rectangle นี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าลูก Rectangle อันนี้อะไร
square
Square
อันไหน yellow yellow อยู่ไหน
Yellow
yellow
ไหน pink อ๋ออัญญาไม่มี pink นะ Pink Green
<laughs> ยิ้มหวานเชียวลูก
หวานเลยเหรอคะ ยิ้มหวานเลย อ่ะ Green Green โอ้โหพี่วา เก่งมากทุกคำเลย Green อัญญากินหมดหรือยังคะ ไม่หมดแล้วนะโอ้โหหนูอย่าอมข้าว
เอ้าได้ Star Party แล้ว
ฮะนี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ไลฟ์อยู่ <laughs> ไลฟ์แป๊บหนึ่งไง เดี๋ยวคุณครูพัฒนาการจะมานะลูกให้เปิดแอร์ยัง
ครูไม่ให้เปิด
ฮะเหรอ ตรงนู้นน่ะนะ
ห้องหนูนะไม่เปิดหรอกเปิดห้องนี้
โอเค <laughs> เพราะอะไรอ่ะ
บอกว่าเด็กๆอ่ะควรให้เขาเหงื่อออกบ้างให้เขาแบบอยู่อากาศปกติอะไรเงี้ย
โอเค แต่นี่เหงื่อแตกมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวครูกลับบ้านปุ๊บเราก็เปิด แต่ว่าห้องนี้เปิดไงเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน
นี่เหงื่อแตกมากเลยดูดูดู
อ๋ออัญญาเก่ง
อันนี้ร้องเพลง London Bridge is falling down falling down falling down กินข้าวด้วยลูก
โอ้เหงื่อออกเยอะมากเลย
Elisa thank you we got star party already because of you and คุณ
มีส่งมาสองคนเหรอ
แก้วการดาคุณแก้วการดาส่งมา 1,000 ดวง
โห
ส่งความสุขแต่เช้าเลยครับ
แล้วคนอื่นล่ะเล็กๆน้อยๆ
มี
ก็มีส่วนร่วมนะ
ใช่ขอบคุณนะครับทุกคน And Elisa thank you for 2,500 star ขอบคุณคุณ พันนิตา10ดวงคุณชลกร50ดวง ขอบคุณครับ เท่าที่เห็น วาวาหัวเปียกนะ กี้หัวเปียกกว่านี้อีก
วากินข้าวหมดปากแล้วเหรอคะทำไมเก่งอย่างนี้คะ เอาแล้วโอ้โหพี่วาเก่งโอ้โหพี่วาเอาน้ำส้มไหม
ค่ะให้พ่อเหรอ Thank you
อัญญาหมดปากยังคะ ไหนเอาปากให้เราดู
เดี๋ยวพ่อมีขนมให้กินด้วยนะวันนี้มีขนมเปี๊ยะ
ว้าย
เอาเปล่า
เอาไหมหมดปากยัง อัญญา หมดปาก ไม่โยนนะคะ
คุณแกงส้มบอกกำลังจะไปสอบตอนบ่ายโมง แอบแวะมาเติมกำลังใจโชคดีนะครับ
ยังไม่หมดปากอ่ะใส่ไหม อันนี้ไหม ไอวาโยนของมามีเดี๋ยววันนี้มามีจะบอกคุณนัทดีกว่าว่าไอวาชอบโยนของทำยังไงดี ไอวาไม่ต้องเล่นของเล่นดีไหม แอบโยน
แอบโยนเดี๋ยวจะโดน
มามีเห็นนะไอวาทำอ่ะ
ไอวาเป็นเด็กดีสิลูกเป็นเด็กดีค่ะไอวาเป็นเด็กดี
นี่อัญญาเก่งเนี่ยอัญญาเขาเล่นเป็นเนี่ย อัญญาเขาเล่นเป็นนะดูสิ อัญญาเขาตอบเป็นเห็นไหม
อ้าวต่อค่ะ ต่อก่อนลูก ต่อ โอเค โอเค
อยู่ไหนอะก็หนูโยนไปหมดแล้วอะลูก มันมีเก็บให้เอาไหมคะ เอากราฟกินคำหนึ่งแล้วมีเก็บให้เลย โอ้โหเก่งโอ้โหพี่คนนี้เก่งมาก นี่ นี่ของอัญญา
คุณปียาวดีส่งมา10ดวงครับ คุณถามว่าวันนี้พ่อไม่ไปฟิตเนสเหรอใช่
เขารู้นะว่าเธอไปวันไหน
โด ดอาทิตย์หนึ่ง
อย่าเรียกว่าโดดเราไม่ได้โดดเทรนเนอร์โดด
เทรนเนอร์โดด คุณสุภาพรส่งมา500ดวง ขอบคุณครับผม <coughs> อุ้ย เดี๋ยว
ทำไมของไอวามันดูหายไปไหน มันต้องมีเยอะกว่านี้สิลูก มันแค่นี้เองเหรอ
กระเด็นไปอยู่ข้างหลังแล้วป่ะ
ของอัญญามีครบ
คุณปฏิมาบอกว่ารักๆจากเกาหลีใต้
อัน
อัญญาเล่นอะไรอยู่คะ
ไม่เอาไม่โยนลูก <laughs> เอามาหมุนแล้วดูมึงทำจริงๆ
คุณเนติมาใช่ไหมครับคุณเนติมาส่ง99ดวงขอบคุณครับ มีคนเข้ามาทักทายเราเยอะเลยนะ คุณทิติพรส่งมา10ดวงเมื่อวานนี้ป้าปุ๊กเขาเปิดใน TikTok ใช่ป่ะที่มีแบบว่าโบกี้ใช่ป่ะมาเปิดเพลงอ่ะ อันนั้น TikTok ป่ะ
ไม่รู้ โบกี้ไหนโบกี้ไลออนน่ะเหรอ
โบกี้ดอนโบกี้ไลออน
อ๋อโบกี้ดอทแล้ว
เปล่าก็แบบ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะไลฟ์แบบเป็นดีเจอ่ะ
อ่า
แต่ว่าน่าสนุกดีนะ
เขาก็ทำกันเยอะแยะนะ
เหรอ
เราเห็นคนนี้ชื่ออะไรแอนดี้เหรอเข็มที่มุกอ่ะเออเขาก็ทำ
อันนี้เข็มพิมุก อ๋อเหรอ
ดูดึกแค่ไหนเขาก็ทำอยู่
คือเขาทำเหมือนเป็นสถานีวิทยุอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออแบบแทบจะ24 ชั่วโมงเลยมั้ง
อ่า
จ้า อ๋ออ๋ออ๋อไม่เอานะลูกเดี๋ยวมันโดนเท้าเจ็บนะ โอ้ย
Red อืม มีให้น้องกิน DHA ตอนอายุเท่าไหร่
2 ขวบไหม
อืม ตอนนี้ก็กินแล้วไง ประมาณ เสพติดสองสาวมากค่ะต้องดูตอนกินข้าวทุกวัน
อ้าวเหรอไอ้ยา หมด
ดูแล้ว
เรากิน
เจริญอาหารไหม คุณปูบอกว่าส่งหัวใจให้สองสาวนะคะ อัญญาไม่คุยเลย
หมดเลย เอาอะไร สติกเกอร์ สติกเกอร์ป้าพีค เอาสติกเกอร์ได้เดี๋ยวหนูหยิบให้ค่ะ อัญญาเอาสติกเกอร์ด้วยไหม เอา rainbow อ่ะอยากกินคำหนึ่งแล้วมีไปหยิบสติกเกอร์ให้ อ้าวเหรอ เอาข้าวโอเค
อ้วนน่าจะร้อนแล้วอ๋อแต่นี้เราเปิดแอร์นะห้องนี้มีแอร์ <coughs> คุณแนทเหรอ น้องบีมสบายดีนะ ไม่เจอกันนานมากสมัยทำคอนเสิร์ตที่ RS โอ้โห
อ้ำคะ
คอนเสิร์ตอะไร
อัญญา
คอนเสิร์ตอะไรต้องบอกเลย
เอาก็หรือว่าหนูจะเอาสติกเกอร์
แอนดี้กับดอเขาทำอยู่ด้วยกันค่ะพี่บีม อยากไปเปิดเพลงเลยอ่ะอยากเปิดเพลงเก่าๆ <laughs> มามีทำหน้าแบบว่าใครเขาจะฟังแกอย่างเงี้ย
อ่ะลองแบบป้อนข้าวค่ะ อืม
เสื้อคอใหม่ขายวันไหน ประมาณปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้าเนาะใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้เสื้อยังไม่มาเลยทุกคน เอามาโชว์ไว้เฉยๆ
อ่ะ พี่วางไม่โยนแล้วค่ะจุดค่ะไม่เอางั้นก็ไม่ต้องเล่นแล้วค่ะ ไม่เอาไม่ให้โยนค่ะ พี่วาจะเอาไหม
โอ้ โอ้
ผิดหรือเปล่าคะ เดี๋ยวมีจะต้องบอกคุณนัทแล้วว่าไอวาทำแบบนี้
โอ้ โอ้ อ่ะได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องแยกทางกันแล้วทุกคน เพราะว่าแบบนี้ต้องจัดการอะไรสักอย่าง
เอาเร็ว
อ่ะให้อัญญา bye bye ก่อนละกัน อัญญา bye bye พ่อๆหน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อัญญา อัญญา อัญญาทำร้อย
เจ็บเหรออ๋อ ไม่เก่าไม่เก่าเดี๋ยวก็บอก
อุ้ยคุณตั๊กแตนส่งมาอีก1,000 ดวง
นี่มันวันที่เท่าไหร่เนี่ยทำไมตังค์เยอะกันจัง
นั่นน่ะสิ เปิดเลยอยากฟังพี่บีม
อ่ะให้อัญญาดีกว่าไอ้วาชอบโยน
ใช่อ่ะ
พี่ว่าเอานี้ไปแล้วกัน
วันนี้เราแป๊บๆเนาะเพราะเดี๋ยวเราต้องรีบป้อนข้าวลูกแล้ว คุณครูเขาจะมาสอนพัฒนาการ วันนี้ไอวาต้องโดนสอนอย่างเยอะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณคุณตั๊กแตนอีกทีนะส่งมา1,000 ดวงเลย แล้วเดี๋ยวเย็นๆถ้าเผื่อว่างๆเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ บ๊ายบาย